นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ความรักที่ไม่มีจริง ตอนที่ 33 เสียงเรียกของคุณพยาบาลหน้าห้องตรวจทำให้แก้วการุณเงยหน้าขึ้นมอง เธอยิ้มให้กับคุณแม่มือใหม่คนนั้นที่คุณหมอเรียก มืออีกข้างก็กำลังลูบท้องที่มีขนาดเท่าลูกบาสของตนเองไปด้วย โรงพยาบาลรัฐขณะนี้คนค่อนข้างเยอะ แต่อากาศไม่ร้อน แก้วการุณพยายามอารมณ์ดี หันไปยิ้มให้บรรดาแม่ๆอีก 2-3 คนที่ต่อคิวรอเธอ วันนี้เธอคงได้รู้เพศของลูกแล้ว เพราะคราวที่แล้วลูกยังเล็กเกินไปจนไม่รู้ว่าลูกเพศอะไรตอนที่ลองสาวดู ลูกจ๋าวันนี้เรา ก็จะได้รู้แล้ว ตื่นเต้นจัง เกือบ3 เดือนมาแล้วตั้งแต่รู้ว่า ท้อง ตอนนี้ท้องของเธอก็มีขนาดใหญ่ขึ้นมากแล้ว บรรดาพี่ๆแคชเชียร์เป็นสาวโสดทั้งนั้นต่างรอที่จะเลี้ยงหลานโดยที่ไม่เคยมีใครถามให้เธออับอายเลยว่าพ่อของเด็กคือใคร และก็ไม่เสียมารยาทที่จะคาดคั้น มีแค่เพียงแม่บ้านบางคนเท่านั้นที่กล้าถามด้วยความอยากรู้ แต่เธอก็บ่ายเบี่ยง บอกแค่เพียงว่าแฟนเลิกกันไปแล้ว แค่นั้นเอง สังคมเราก็เป็นแบบนี้แหละ แต่แก้วการุณ ก็ไม่ได้โกรธ เพราะความโกรธคือโง่ โมโหคือบ้า สิ่งเดียวที่เธอพอจะทำได้ให้ดีที่สุด มีเพียงการคลอด การเลี้ยงดูแกให้ดีที่สุดหลังจากนี้ก็พอแล้ว คุณแม่แก้วการุณค่ะ แก้วการุณรีบลุกขึ้น ค่ะ เธอรีบร้อนจนกระเป๋าสะพายตกลงที่พื้น พอจะก้มลงเก็บ ก็ทำได้อย่างลำบากเหลือเกิน จึงมีมือใหญ่ๆอีกมือเอื้อมลงเก็บให้เธอ ขอบคุณค่ะ หญิงสาวรีบรนขอบคุณอีกฝ่าย โดยไม่ได้มองหน้า ทว่าเมื่อได้มองหน้าอย่างเต็มตา ก็ได้พบเข้ากับผู้ชายร่างใหญ่ที่คุ้นเคย เธอ ตกตะลึงขณะที่เขายิ้มกว้างเต็มใบหน้าที่ดูอิดโรย ทว่า มันมีแววดีใจในใบหน้านั้น พี่พุธ เธอเผลอเรียกออกมาขณะที่เขาน้ำตาซึมและพยักหน้ารับ พี่มาแล้วแก้ว พี่มาแล้ว ขอโทษนะที่พี่มาช้าไปหน่อย เขารั้งข้อมือของเธอเอาไว้ ช่วยพยับพยุงเธอให้เข้าไปพบกับคุณหมอ เพราะพยาบาลพยายามเร่ง ให้เธอเข้าพบคุณหมออย่างเร่งด่วน เพราะคิวของบรรดาแม่ๆยังคงยาวเหยียด เธอบีบมือเขาเอาไว้ขณะที่เขาประคองเธอให้นั่งลงต่อหน้า คุณหมอตั้งใจฟังสิ่งที่คุณหมอแนะนำ เธอตั้งใจฟังในสิ่งที่คุณหมอแนะนำและมีคำถามต่อคุณหมอบ้าง เข้าใจบ้าง ไม่เข้าใจบ้างก็ยังพยายามเรียนรู้ ส่วนแก้วการุณยังคงดีใจที่ได้พบกับคนที่เธอรักอีกครั้ง ไม่ว่าคุณหมอจะแนะนำอะไรเธอก็ฟังไป น้ำตาซึมไปอย่างตื้นตันใจที่สุด เขาอยู่ข้างๆเธอตลอดเวลา แม้แต่ตอนที่ อัลตราซาวด์ชีวิตน้อยๆที่อยู่ในท้องของเธอ เขาได้ยินเสียงของชีวิต เสียงของหัวใจ หัวใจลูกน้อยที่เต้นทำให้ทั้งพุทธิพัฒน์และแก้วการุณน้ำตาซึม คุณหมอหนุ่มไม่รู้ความเป็นไปเป็นมาของทั้งคู่ยังเผลอน้ำตาซึมไปด้วย เด็กเป็นเด็กผู้หญิงนะครับ คุณหมอค่อนข้างจะแน่ใจ คุณหมอชี้ให้ดูตรงจุดที่คุณหมอสงสัย และมั่นใจในประสบการณ์ พุทธิพัฒน์หันไปยิ้มกับเธอ หญิงสาวถอนใจออกมา แม้จะรู้ว่าเขาไม่เคยบอกว่าเขาอยากให้ลูกออกมาเป็นเพศไหน แต่ดูเหมือนเขาจะพอใจกับทุกเพศของลูก ลูกต้องน่ารักเหมือนแก้วแน่ๆ เขาชมออกมา รอยยิ้มของเขาเปล่งประกาย แม้ใบหน้าจะซูบซีด เธอวางมือบนแก้มที่ดูตอบลงของเขา ขณะที่เขาวางมือทาบกับมือของเธอ จับมือเธอมาจูบอย่างรักใคร่ ก่อนจะช่วยประคองกันออกมา ฟังคำแนะนำจากคุณหมอหนุ่ม และพยาบาลแล้วไปนั่งรอยา ก็ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบตลอดเวลาที่ผ่านมาของเธอ แก้วการุณพยายามเลี่ยงไม่บอกเขาว่าเธอลำบากแค่ไหน และเธอปฏิเสธที่จะกลับไปกับเขา เธอบอกให้เขาไปเจอคนที่ดีกว่าเธอ เรื่องนี้ต้องขอบคุณจิตราวดี เธอปฏิเสธแม่ แม่ก็เลยใจอ่อน เรากลับไปด้วยกันเถอะนะ และเธอก็เลือกที่จะส่ายหน้า แก้วสบายใจที่จะอยู่ที่นี่ค่ะ คุณแม่ของพี่พุทธคงไม่อยากจะพบแก้วหรอก ทำงานที่นี่แก้วสบายใจดีนี่คะ แต่พี่ไม่อยากให้แก้วทำงาน พี่เจอแก้วแล้ว พี่จะไม่ยอมให้แก้วต้องลำบากอีกต่อไปแล้ว แล้วเธอควรจะตัดสินใจอย่างไรดีล่ะ ทั้งที่เธออยากให้เขาได้พบเจอกับคนที่ดี แต่เขายังอยากให้เธออยู่อย่างสบายใจ แค่ดูแลเขา ดูแลลูก เท่านั้นก็พอแล้ว แก้วการุณจะตัดสินใจอย่างไร จบแล้วนะคะ ความรักที่ไม่มีจริง ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนนะคะ ถ้าชอบคลิปของตาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนอะ ตาฝากนิยายของตาด้วยนะคะ ขออภัยด้วยเนาะที่ตาเขียนสั้นนะคะ ก็ตามีเวลาแค่นี้ก็เขียนแค่นี้แล้วค่ะ เพราะว่าตายังเขียนตอนเย็นด้วยเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ รักนะคะบุญรักษา อย่าลืมจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ